สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท กลุ่มธนาคารทิสโก้อยากได้เงินสดขับรถมาเลยโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน
恭喜你，恭喜你，恭喜你，
เอาละครับกลับมาอยู่กับเราทั้งสามคนต่อนะครับคุยข่าวยามเย็นทางช่องแปดนะครับช่วงนี้มาพร้อมกับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็โทรไปสอบถามกันได้ที่
恭喜大家万事。
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เบรกนี้นี่ไปดูกันถึงเรื่องของการเลือกตั้งดีกว่าวันอาทิตย์ที่จะมาถึงนี้แล้วนะคะสองกุมภาพันธ์สำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นทั่วประเทศ
อ่า
ทีนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายประเด็นที่หลายๆคนกำลังกังวลใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยเอง ก็ออกมาเรียกร้องให้ทางกกตนั้นส่งเจ้าหน้าที่ทหารขอกำลังทหารเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยดูแลการเลือกตั้ง แล้วก็รวมถึงการให้ไปเจรจากับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสด้วย อยากจะให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยดี และทีนี้ทำไงล่ะคะกกตเป็นตัวกลางนี่นะคะกกตก็ออกมายอมรับเลยบอกโอ้โหหนักใจเหลือเกินนะคะเป็นห่วงการเลือกตั้ง
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของภาคใต้นะคะ
ค่ะ
โดยนายสมชัยศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตออกมายอมรับค่ะว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถนำบัตรเลือกตั้งนะคะโดยเฉพาะในเขตของภาคใต้แบบบัญชีรายชื่อที่ติดอยู่ในไปรษณีย์ทั้งสามแห่งนั่นก็คือที่ชุมพรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังนำออกมาไม่ได้เลยนะคะสำหรับบัตรเลือกตั้งโดยกกตยังไม่สามารถนำออกมาได้แล้วก็หากยังออกมาไม่ได้เนี่ยก็จะไม่สามารถลงคะแนนในแบบบัญชีรายชื่อได้ซึ่งก็ได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆแล้วในวันประชุมกับนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้หาทางนำออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะคะก็อีกไม่กี่วันแล้วนะเนี่ยซึ่งจากปัญหาดังกล่าวอาจจะส่งผลให้ไม่สามารถประกาศสสบัญชีรายชื่อได้แล้วก็ทำให้จำนวนสสนั้นไม่ครบร้อยละเก้าสิบห้าจนนำไปสู่การเปิดประชุมสภาไม่ได้นั่นเองพร้อมกันนี้นายสมชัยยังบอกด้วยว่าคู่สัญญาของกกตในด้านต่างๆอย่างเช่นขนส่งไปรษณีย์หรือว่าแม้แต่โรงพิมพ์ตอนนี้นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มายกเลิกสัญญากับกกตแล้วยกเลิกเพราะอะไรเพราะว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ได้รับผลกระทบรวมไปถึงสถานที่ของเอกชนหรือวัดหรือว่าหน่วยทหารล้วนไม่อยากให้กกตใช้เป็นสถานที่เลือกตั้งด้วย
อืม
เอาเหรอ
โอ้เป็นอย่างนั้นไปนะคะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยหวั่นเกรงว่าถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่เลือกตั้งวันเลือกตั้งจะเกิดความเสียหายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
นะฮะ คือก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าถ้าไปขอความร่วมมือทหารตำรวจไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
มีหน้าที่ในการสนับสนุนการเลือกตั้งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มาเนี่ยอาจจะถูกกกตแจ้งกลับก็ได้นะว่าเนี่ยละเว้นการปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาตำหนิเหมือนกันนะฮะอย่างคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาตำหนิเลยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรกรณีที่คุณสมชัยเนี่ยไปโพสต์ข้อความใน Facebook เห็นบอกว่าเหน็บแนมรัฐบาล
ค่ะ
อืมค่ะ
นะน่าจะเป็น ข้อความที่เราได้มีการเคยนำเสนอกันไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะหลายๆข้อที่ทางคุณสมชัยโพสต์เนี่ยก็เห็นว่าเนี่ยเป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะการวางตัวไม่เหมาะสมต่อการทำงานภายในองค์กรอิสระจึงอยากให้กกต.เดินหน้าจัดการเลือกตั้งอย่างตรงไปตรงมาด้วยความเรียบร้อยและควรไปเจรจากับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.เพื่อไม่ให้นำมวลชนออกมาขัดขวางการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์พร้อมเรียกร้องให้กกต.เร่งประสานทหารมาดูแลงานเลือกตั้งด้วย
อืม
ทางนี้ทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยได้รวบรวมการกระทำผิดของคุณสุเทพกับพวกเพื่อแจ้งความดำเนินคดีในข้อหากบฏล้มล้างการปกครองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม โดยจะเข้าแจ้งความต่อกองปราบปรามและกรมสอบสวนคดีพิเศษในวันที่สามกุมภาพันธ์เวลา สิบโมงเช้าจากนั้นจะเข้าไปยื่นยุบพรรคประชาธิปัตย์กับนายทะเบียนพรรคการเมืองที่กกต.นะฮะเพราะพบว่ามีการสนับสนุนให้กลุ่มกปปส.เข้าขัดขวางการเลือกตั้งอันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนั่นเองครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไปฟังทางด้านประชาธิปัตย์กันบ้างดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ตามค่ะ
อืม
แต่ก็ยืนยันออกมาโดยคุณชวนนท์อินทรโกมารสุตค่ะโฆษกพรรคบอกว่าทางพรรคเองก็ไม่มีนโยบายขวางการเลือกตั้ง แต่ก็เป็นห่วงว่าวันดังกล่าวก็คือ สอง กุมภาพันธ์จะเป็นวันที่เกิดความสูญเสียอีกครั้ง
อืม
และไม่มั่นใจว่ากระบวนการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์จะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย และอาจเป็นโมฆะ เนื่องจากว่ากกต.ได้ประกาศวันล่วงหน้าใหม่ก็คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์แล้ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นลางบอกเหตุว่าจะแสดงการเลือก เอ่อ ว่าว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะจากเหตุการณ์ความรุนแรงดังกล่าวค่ะ มีความสูญเสียเกิดขึ้น ทางด้านนายกรัฐมนตรีกลับไม่เคยแสดงออกถึงความสูญเสีย แต่กลับเดินหน้าเพื่อรักษาอำนาจไว้ ดังนั้นก่อนที่จะเดินหน้าเลือกตั้งขอเรียกร้องให้รัฐบาลทำให้เกิดความกระจ่างในคดีต่างๆ รวมถึงการเสียชีวิตของคุณสุทินธาราทินแกนนำกปท.ด้วย และนอกจากนี้ค่ะพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังห่วงว่าสถานการณ์ความพยายามที่จะนำต่างชาติมาเป็นเครื่องมือกดดันประชาชน เพราะว่านอกจากจะไม่เป็นผลดีแล้ว จะทำให้ประชาชนเป็นศัตรูกับต่างชาติอีกด้วย และตามที่ตนได้พบกับทางด้านสำนักงานข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติ ก็มีการออกแถลงการถึงรัฐบาล แต่กลับไม่มีการนำมาเผยแพร่ หรือว่าแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจค่ะ ดังนั้นเรียกร้องให้รัฐบาลแถลงทุกด้าน และทุกความคิดเห็นของนานาชาติด้วยค่ะ
ค่ะนี่นะคะโฆษกประชาธิปัตย์ออกมาบอกอย่างนี้ แล้วผอ.สรสบอกยังไงไปฟังกันดีกว่านะคะทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็ในฐานะผอ.ของสรสก็ออกมาระบุอย่างนี้บอกว่ามีการเตรียมกำลังตำรวจ
อืม ค่ะ
ห้าพัน นายเลยนะพร้อมมอบหมายให้พลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยาเลขาธิการนายก เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นหัวหน้าชุดในการเฝ้าระวังไม่ให้มีกลุ่มบุคคลไปปิดล้อมและขัดขวางการขนหีบบัตรเลือกตั้งในช่วงเช้าของวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ค่ะ พร้อมกับเตือนนายสุเทพเทือกสุบรรณด้วย บอกว่าอย่านำมวลชนไปปิดล้อมหน่วยเลือกตั้ง เพราะว่าจะทำให้เกิดความรุนแรง แล้วก็จะมีการปะทะกันกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย ซึ่งก็อาจจะเกิดความรุนแรงยิ่งกว่าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมในการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนได้ค่ะ ในขณะเดียวกันก็ยังได้รับรายงานจากนายวันมูฮัมหมัดนอมทาว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไปปิดล้อมที่ทำการไปรษณีย์อำเภอหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา เพื่อที่จะขัดขวางการนำหีบบัตรลงคะแนนเลือกตั้งในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้แจ้งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปดำเนินการต่อไปแล้วนะคะ ส่วนกรณีที่นายสุเทพนั้นประกาศจะเดินรณรงค์ชวนคนกรุงเทพไปคัดค้านการเลือกตั้ง สาม วันต่อเนื่อง ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมว่าไว้อย่างนั้น แต่ขออย่าไปปิดล้อมหรือขัดขวางการเลือกตั้งเท่านั้น พร้อมกับปฏิเสธว่าสรสนั้นไม่มีแผนลอบสังหารแกนนำผู้ชุมนุมตามที่นายสุเทพได้กล่าวอ้างหรือว่าปราศัยบนเวทีแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
อืม
นะคะ
ก็ชัดเจนว่าไม่ค่อยกังวลอะไรนะคะสำหรับคุณเฉลิมอยู่บำรุง
ฮะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีล่ะวันนี้มีความกังวลอะไรหรือไม่ยังคงเข้าทำงานปกติดีนะคะที่ถนนแจ้งวัฒนะที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
อืม
โดยสิ่งที่ท่านได้โพสต์ลง Facebook หลายๆท่านน่าจะเข้าไปเห็นแล้วแล้วก็คอมเมนต์บ้างแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของ Facebook ของท่านเนื้อหาสาระหลักๆก็คือว่าเชิญชวนให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นี้และยืนยันนะคะว่ารัฐบาลพร้อมจะดูแลสวัสดิภาพค่ะโดย Facebook ของท่านนะคะเดี๋ยวจะถอดความมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะท่านเองตอนนี้ก็กำลังกังวลเรื่องของการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะมีขึ้นโดยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะนำไปสู่สถานการณ์ทางการเมืองที่วุ่นวายแล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้นหรือเปล่าท่านก็ให้ความชัดเจนอย่างนี้ค่ะบอกว่ามีคนอีกจำนวนมากที่เห็นว่าการเลือกตั้งจะเป็นการรักษาซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐานและระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นการเลือกตั้งที่มีความหมายมากที่สุดครั้งหนึ่งเนื่องจากเป็นแสงสว่างที่เปิดทางไปสู่การกำหนดอนาคตของประเทศไทยตามครรลองประชาธิปไตยเพราะการเลือกตั้งคือกลไกที่จะยุติความขัดแย้งอันเนื่องมาจากความเห็นที่แตกต่างกันในแบบสันติวิธีและก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งค่ะ รวมทั้งเป็นการสะท้อนถึงความต้องการของประชาชนเสียงส่วนใหญ่พร้อมกับจะได้รับรู้รับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยเพราะว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีสิทธิเสรีภาพเสมอกันพร้อมวอนทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการสร้างเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดความรุนแรงเนื่องจากทุกคนเป็นเจ้าของประเทศรวมทั้งจะให้ได้ลูกหลานไทยจะได้จดจำด้วยและให้ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่าคนไทยทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันช่วยให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ด้วยการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีอย่างไรก็ตามในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้รัฐบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะพยายามอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อดูแลสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนและรักษาไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายและระบอบประชาธิปไตยที่เป็นที่รักยิ่งของเราทุกคนค่ะ
อืม
ก็เป็นข้อความของท่านนะคะที่โพสต์ลงแต่ตอนเช้าค่ะ
ครับแต่ว่าประชาชนคนไทยที่มีสิทธิ์มีเสียงก็ควรจะต้องออกไปใช้สิทธิ์
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
ก็คือถ้าไม่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่าผิดกฎหมายนะแต่ว่าคุณจะเสียสิทธิ์อะไรหลายๆอย่าง
อืม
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 โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่คาดว่าตนเองจะลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามแต่
ค่ะ
ค่ะ
นักการเมืองที่อาจจะบอกว่า
มีผลนะอ้อ
อ่ามีผลนะเดี๋ยวต้อง
ค่ะ
ค่ะ
จับตาดูนักการเมืองดีๆนะว่าเขาจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า
อย่างคุณอภิสิทธิ์ไปแล้วเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่
อืม
ค่ะ
ยี่สิบหก
อ่ะก็ถ้าไม่ไปนี่ลงเลือกตั้งคราวหน้าไม่ได้นะเสีย
อืมค่ะ
ใช่
สิทธิ์เลยนะฮะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
อืมฮะอ่ะส่วนอีกคนหนึ่งที่ถือว่าตอนนี้มรสุมเข้าว่าเจอศึกเหมือนกันก็คือคุณวิชามหาคุณกรรมการปปชนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเนี่ยเห็นข่าวนะฮะบอกว่าจะมีการยื่นถอดถอน
ค่ะ
รวบรวมล่ารายชื่อประชาชน สองหมื่น รายชื่อนะไปถอดถอนคุณวิชามหาคุณออกจากคณะกรรมการนะครับในส่วนของการไต่สวนคดีรับจำนำข้าวแล้วก็คดีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสววันนี้ผู้สื่อข่าวเจอตัวก็เลยไปถามเลยคุณวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าปปชนะฮะเขาไปถามอย่างนี้เนี่ยกรณีคุณพร้อมพงษ์เนี่ยบอกว่าทางฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทยจะไปทำหนังสือมายังปปชคัดค้านไม่ให้ตนเองเนี่ยไปเป็นองค์คณะไต่สวนในคดีจำนำข้าวกับแก้ไขรัฐธรรมนูญรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะเห็นบอกว่าเนี่ยจะมีการรวบรวมรายชื่อ
ค่ะ
สองหมื่น รายชื่อเนี่ยไปยื่นถอดถอนนะคุณวิชาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบข้อมูลจึงยังไม่สามารถตอบอะไรได้ขณะเดียวกันก็บอกอีกว่าใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปขอให้ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาดทั้งกายวาจาและใจเพื่อให้บ้านเมืองสงบนะฮะและจากการที่ปปชได้มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อร่วมการปลูกจิตสำนึกเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตนั้นอยากให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งหลายมาเข้าพิธีอุปสมบททำให้จิตใจสะอาดและไม่ยึดติดกับตำแหน่ง
อืมค่ะ
นี่ ผมก็โอเคนะ
ค่ะเป็นทางออกอย่างหนึ่งไปบวชดีกว่า
อ่า แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะบางคนก็อาจจะนับถือศาสนาอื่นด้วยอันนี้ก็
อา
อืม
แล้วแต่นะครับ
อืมอ่ะ
ค่ะ
อืม
เอาล่ะเหตุการณ์ทางบ้านเมืองของเราเป็นแบบนี้นี่นะคะเรื่องราวของการชุมนุมต่างๆนานามาดูเศรษฐกิจบ้างดีกว่านะคะเมื่อวานมีการนำเสนอไปแล้วบอกว่าหุ้นไทยนี่ตอบรับเรื่องการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะคาดว่าน่าจะหุ้นตกทีนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ตลาดหุ้นก็ออกมาเตือนนักลงทุนเหมือนกันตอนนี้เนี่ยชะลอการลงทุนไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคาดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยจะยังปรับตัวลงอีกจากผลของการกระทบทางการเมืองแล้วก็การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อวานนี้ผลก็ออกมาแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนออกมาระบุบอกว่าเมื่อคืนนี้นี่ผลประชุมเฟดออกมาละก็เป็นไปตามที่นักลงทุนส่วนใหญ่คาดการไว้ละค่ะนั่นก็คือมีการปรับลดขนาดของ คิว อี ลงอีก หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ซึ่งก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นยังปรับตัวลงอีกเนื่องจากในช่วงของหลายเดือนที่ผ่านมานั้นดัชนีดาวโจนส์วิ่งขึ้นมามากพอควรแล้วนะคะส่วนตลาดหุ้นเอเชียก็ปรับตัวลดลงตามด้วยจากความวิตกกังวลว่าเม็ดเงินนั้นจะยังไหลออกจากภูมิภาคกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยให้มีการปรับตัวลงด้วยเช่นกันนะคะนี่แหละค่ะปัจจัยภายนอก
อืม
อืม
ก็หนักปัจจัยภายในทางบ้านเราเนี่ยก็ประเด็นทางการเมืองที่จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์นี้เองนะคะก็เป็นปัจจัยที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
มีความอ่อนไหวมากๆนักลงทุนยังกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงจากการเผชิญหน้าของบุคคลสองกลุ่มอยากให้เลือกตั้งกับไม่อยากให้เลือกตั้งนี้นะคะถ้าเกิดปะทะกันเหมือนวันที่
อา
ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเลือกตั้งล่วงหน้านี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงเพราะมันมีผู้เสียชีวิตก็แนะนำอย่างนี้บอกว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนทั้งหลายชะลอการลงทุนไว้ก่อนนะคะเพราะคาดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยนั้นจะปรับลงต่อเนื่องได้อีกและวันนี้เองค่ะนะคะปิดตลาดกันไปแล้วเมื่อเวลา
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีหุ้นก็ปิดร่วงไป เจ็ดจุดสามห้า จุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขายนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้า ล้านบาทซึ่งนักลงทุนนี่ต้องขายลดความเสี่ยงก่อนวันเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์หลายๆคนขายกัน
ฮะ
อืม
ไปก่อนเลย
ค่ะ
อืม
หวั่นว่าจะเกิดเหตุรุนแรงนั่นเองนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่อนไหวของผู้ลงทุน
อืม
สำหรับตลาดหุ้นไทยยังไงตอนนี้นะคะก็ทำใจเย็นๆไปฉลองตรุษจีนกันนะคะอย่าเพิ่งมองกระดานกันมากนักนะคะรอหลังวันเลือกตั้งแล้วเราค่อยมานั่งคิดกันอีกทีก็ได้
<chuckles>
กระดาน
เออ
ชะลอการลงทุนไปก่อน
หุ้น กระดานหุ้นก็ฉลองตรุษจีนนะแดงกันเชียว
อ่าแดงก็ต้อนรับตรุษจีนเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ
คะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังมีประเด็นอื่นๆนะคะตามให้คุณผู้ชมได้ตามกันอยู่ในคุยข่าวยามเย็นแต่เราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนก่อนจะไปพักขอบคุณด้วยค่ะสำหรับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทโทรกันไปได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน ค่ะ
สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท กลุ่มธนาคารทิสโก้อยากได้เงินสดขับรถมาเลยโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน